จตุรพัฒน์ของหมอนทองวิทยาขวาเปิดโค้งพักจับปล่อยเลี้ยวไหลแล้วเลี้ยวคืนเอาใหม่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 ไปใหม่ 12ครับทางด้านนพพลนาทองหองครับ แบบนี้ผู้รักษาประตูบอกเขาไม่ยิงมาเท่าไหร่ก็เข้า
7-1
ไม่คาดคิดเลยครับ
7-1เลยครับ 7-1
เกมอย่างนี้ครับปกติเราแพ้ดวงครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่แล้ว บอลยังอยู่ในแดนก่อน
ผม
เอาถกไป สุดท้ายผู้ตัดสินว่าบอล แล้ว
รับไปด้วยครับแม่
ผู้ตัดสินยกใบเหลืองสูงอย่างนั้นให้ใครไม่รู้ ตั้งเตะของหมอนทองวิทยาเอาแล้วลงมาเก็บไปเลี้ยวเขาจะเลี้ยวเข้ามาหรือเปล่าโอ้ไม่มีคนคล่องทั่วใจหายหมด
ตาทิพย์จุ่มเกสรนะครับโดนใบเหลือง
หมอนทองคืนหลังครับตั้งกันใหม่แล้วระยะทำการปล่อยเปิด
มาแล้วโอ้โหภารกิจของเราภารกิจของเราลูกนี้ไหลอ่ะบริชลาบริชลา ครับโอ้โห กดดันมานานนะครับ รับอยู่เป็นเจ้าหน้าที่นานไม่ได้ลงสนามตอนนี้เก็บกดเลยลูกนี้ชัดเลยครับโอ้โห
โอ้น่าดีใจกับนักกีฬาหมู่ห้าครับพอยิงเสร็จเดินคอตกกลับแดนตัวเองหมดเลย เริ่มกันใหม่ครับหมอนทองวิทยา บอลยังอยู่ที่ทางด้านหมายเลข4ครับจตุรพัฒน์นามสกุลตอนนี้แม่ผมกลัวจะอ่านผิดอ่านถูกนะครับตุสะตะ นะครับจะผิดยังไงขอบ้า
จะยกข้าม
ไม่เป็นไรไม่ตื่นเต้นครับหมอนทองบอกแบบนี้ไม่ตื่นเต้นเอาใหม่มาอีกแล้วฝั่งซ้ายโยกโยกไหลป้อมป้อมตั้งป้อมป้อมให้ขวัญนะครับ ลูกนี้จะโชว์เทคนิคทักษะแล้วครับแต่ว่าจระเข้ดีของดีนะครับ
ปาตีไม่ได้ครับ ปาขวุฒิพงษ์ เกือบไปแล้วครับจะไม่ออกมาปิดหมด
เปิดขึ้นมาใหม่ติดหมอนทองเคาะบอลมาบรรณวัฒน์แดนกลางจับแล้วบอลกลิ้งมาเข้าทาง
เอาละครับตอนนี้ สุทธิศักดิ์มุ่งยนต์สุริศลาสุทธิศักดิ์มุ่งยนต์สุทธิศักดิ์มุ่งยนต์อย่างได้บอลครับ เดินกลับมาเอาแล้วพานุพัฒน์ลูกนี้ ไปไหนไม่รู้ พานุพัฒน์ค้างเขียว
เปิดบอลใหม่ครับทางด้านหมอนทองวิทยาออกบอลฝั่งซ้ายริมเส้นยังได้ครับไหลขึ้นหน้ามาจับไปแล้วคืน น่าจะเป็นผู้หมายเลข20หรือเปล่าได้แล้วจิ้มต่อตัดกลับมา ออกอัคคานีเปิดบอลกลับมาที่ราชจตุรพัฒน์ไหลยาวออกมาให้กับ11แล้วพลิกมาให้บรรณวัฒน์จิ้มต่อให้กับ11หมอนทองถึงตู้ ความเด็ดขาดของหมอนทองวิทยา พานุพงศ์สุขเกษมครับ
8-2
โอ้ เอาแล้วนะครับ น่าจะอยู่ช่วงท้ายๆ สกอร์ตอนนี้ 8-2 นะครับแล้วก็ทัน
ยิง
ยิงไกล
ข้ามคานครับ
เริ่มเกมกันใหม่ครับนภัสหัสสวายผู้ตูเปิดบอลออกไปทางฝั่งซ้าย ขยับบอลขึ้นไปทางด้านกันตพงศ์ ขึ้นหน้ามาลูกนี้ ต่อกันกองชนะ ยังได้ถือหลังวางไงข้างหลังมันมีใครแล้ว
เรือไก่เหลือเกินนะครับหมอนทองโอ้โหแต่ละลูกนี่เต็มข้อเลยครับโอ้โห
จากที่ บอลยังอยู่ในแดนของหมู่ห้าเอาอีกแล้ว หกหลอกมา เบิ้ล ยังไงไหลต่อ
กฤษลา
ติดหมอนทองครับเคาะบอลมายังได้อยู่ที่ทางด้านพานุพงศ์สุขเกษมแดนกลางไปได้ไหมแล้วจับบอลลูกนี้แรงเกินไปพลวัต
กิษะ
ขอบอัคคณีคืนหลังไปให้นภัสหัดสวัยกับผู้รักษาประตูหมอนทองวิทยา เปลี่ยนบอลออกไปทางด้านหมายเลข3ของหมายเลข20ทางฝั่งขวา พยายามจะมาเองแม่แต่ยังเข้าไปช่วยไว้สุดท้ายแล้ว ไปได้แล้วหมู่ห้า
ธนกิจพงงาม คือในธนกิจนะครับธนกิจต้องมาดึงมาเล่นเองครับ เจ้าดูครับ ไหลออกมาพานุพัฒน์ช้างเขียวพานุพัฒน์ช้างเขียวครับ เอา
โอ้โหเอาแล้วรับไปเลย
อนุวุฒิโพงามซุปเปอร์เซฟครับ โอ้โห
ไม่ผ่านมือของนภัส นภัสขยับนภัสขยับนภัส ปล่อยออกไปแล้ว ดูที่ว่ายัดขึ้นหน้ามามั่นแล้วยังไงครับทางเอกสิทธิ์สกุณาหมอนทองวิทยา แม่มองเหมือนมองติดรีโมทเนาะ กดให้มันไปตรงไหนมันก็ไปตรงนั้นเนาะ ว้า แล้วรีโมทหมอนทองผ่านไม่หมดด้วยเนาะ
มา หาประสบการณ์
โอ้
พงศธรโพธิกุล
เป็นไรครับไม่เป็นไร
เติมขึ้นไปลูกนี้
ออกมาฝั่งซ้ายครับ
มา เดินกลับมาให้พงศธรโพธิกุลพงศธรโพธิกุลเย้ ไปไหนไม่รู้
ผมตั้งใจจะเก็บประตูของหมอนทองวิทยา นับพัดอัดสวัยครับมันจงตั้งมอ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 งแล้วเปิด จตุรพัฒน์บอลไม่ผ่าน หมู่ห้าจะตัดได้แล้วเอาแล้วดูที่ว่าหมู่ห้าหมู่ห้าหมู่ห้าให้ ไปแล้วลูกข้ามบ้านข้ามหลังคาลงดงขึ้นถนนไปไหนแล้วมาในสนามก็ไม่สนใจครับหมอนทองวิทยาว่ายังไงเปิดเป็นแม่นวางดีๆ11จับนิ่ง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  นิ่งนิ่ง ยังไม่พอยังไม่หยุดยังไม่ให้ไหลกลับมาให้ธนวัฒน์แต่ที่จับลูกนี้แล้วช่องนี้มีตอกก้นคืนเข้าขวารำก่อนรำเสร็จแล้วรำเสร็จแล้วไหลไหลเจ้า
โอ้เกือบไปแล้ว
พยายามจะให้ตามช่องแล้ว เปิดขึ้นหน้ามา